เทศบาลนครแม่สอดต้อนรับคณะจากมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย เพื่อเข้าชี้แจงและหารือ โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรประชาสังคม เพื่อป้องกันคุ้มครองเด็กข้ามชาติค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 เทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้ นายธีรยุทธ ฉันติกุล รองนายกเทศมนตรี หัวหน้าสำนักทะเบียน และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดให้การต้อนรับ คณะจากมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย ที่นำโดยนางสาวธัญพร พงษ์ธรจิรพัฒน์ ผู้ประสานงานโครงการ เพื่อการชี้แจงและร่วมหารือโครงการการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรประชาสังคม เพื่อการป้องกันคุ้มครองเด็กข้ามชาติ โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือการสร้างความตระหนักและให้เข้าถึงสิทธิทางกฎหมาย การจดทะเบียนการเกิดของเด็กข้ามชาติที่เกิดในประเทศไทย รวมถึงสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆทางสังคม ผ่านการสนับสนุนความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ และความร่วมมือจากหน่วยงานภาคประชาสังคม องค์กรภาครัฐ องค์กรชุมชน โดยจะดำเนินการในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก